การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านอน เจ็ด วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่านอนมีตั้งแต่ หก เจ็ด แปด วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบ วินาที การเตรียมตัวสำหรับการฝึกหายใจในท่านอน เริ่มจากผู้ฝึกนอนหงาย หนุนหมอนที่นุ่มสบายและหนาพอดีในการรองรับศีรษะและไหล่ ส้นเท้าห่างกันประมาณ สี่ นิ้ว ใช้หมอนหนุนข้อเข่าเพื่อผ่อนคลาย มือข้างหนึ่งวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนมประมาณ สอง นิ้วมือ มืออีกข้างหนึ่งวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านอน เจ็ด วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจท่านอน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ทำได้โดยให้ผู้ฝึกนอนหงาย มือซ้ายวางข้างลำตัว มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับยกขาขวาที่เกร็งเข่า เหยียดตรง งอข้อเท้ากระดกขึ้นให้มากที่สุด ช้าๆ เป็นเวลา ห้า วินาที จนกระทั่งให้ขาทำมุมกับพื้น สามสิบ องศา หรือเข่าเหยียดตรง กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาเกร็งค้างไว้ในท่าทำมุมกับพื้น สามสิบ องศา หรือเข่าเหยียดตรง มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของช่องท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ เจ็ด วินาที ยกนิ้วชี้มือซ้ายมาวางที่หน้าปาก เพื่อสัมผัสลมที่ออกจากปากช้าๆ ยาว เจ็ด วินาที พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาขวาที่เหยียดเข่าตรง และข้อเท้าผ่อนคลายลงมาอยู่บนพื้นในท่าพัก นิ้วชี้มือซ้ายสัมผัสถึงลมหายใจออก มือข้างขวาวางสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบต่ำลงช้าๆ ขณะหายใจออกช้าๆ เจ็ด วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าหนึ่งรอบ การหายใจรอบต่อไปให้นอนหงาย สลับเป็นยกขาซ้าย มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ประมาณสองนิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้อง มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ พร้อมกับยกขาซ้ายที่เกร็งเข่าเหยียดตรงและงอข้อเท้ากระดกขึ้นให้มากที่สุด ช้าๆ เป็นเวลา ห้า วินาที จนกระทั่งให้ขาทำมุมกับพื้น สามสิบ องศา
หรือเข่าเหยียดตรง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที ขณะที่ยกขาซ้ายเกร็งค้างไว้ในท่าทำมุมกับพื้น สามสิบ องศา
หรือเข่าเหยียดตรง
มือข้างซ้ายลงวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของช่องท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ
เจ็ด วินาที
ยกนิ้วชี้มือขวามาวางที่หน้าปาก เพื่อสัมผัสลมที่ออกจากปากช้าๆ ยาว
เจ็ด วินาที
พร้อมกับค่อยๆลดระดับขาซ้ายที่เหยียดเข่าตรง และข้อเท้าผ่อนคลายลงมาอยู่บนพื้นในท่าพัก นิ้วชี้มือขวาสัมผัสถึงลมหายใจออก มือข้างซ้ายสัมผัสการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบต่ำลงขณะหายใจออกช้าๆ
เจ็ด วินาที
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ
การหายใจรอบที่หนึ่ง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่หก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่แปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่เก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเอ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสอง หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสาม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบสี่ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบห้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบหก หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเจ็ด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบแปด หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่สิบเก้า หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ยี่สิบ หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง
อา
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ
ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจ แล้วลากเสียง
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ
หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจ แล้วลากเสียง
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ
จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่านอน เจ็ด วินาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังการฝึก